ใจด้วยเพลงใหญ่น่ากลัวว่าเกรงยิ้มซื่อ บ้านพริกอำเภอบ้านนาจัังหวดนครนายกวันนี้วิถีชีวิตของเกษตรกร,กรที่นี่ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงปลาทำสวนผักผลไม้ไม่ต่างจากเกษตรกร,กรที่อื่น สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือแผ่นดินผืนนี้เคยยากจะปลูกพืชชนิดใดๆให้เติบโตหรือเลี้ยงปลาใดๆให้มีชีวิตอยู่รอดได้ถ้าสมัยก่อนเป็นนาแล้วก็ปล่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยแหละคะ่ะเพราะว่า ดินเปรี้ยวค่ะไม่รู้จะทํำยังไงดินเปรี้ยวคือในน้ํานี่ก็คือน้ําก็จะใส่มากมองเห็นข้างล่างเลยอ่ะแล้วก็เป็นกรดนะน้ําฝาดเปรี้ยวจนฝาดพืชก็ไม่ค่อยโตก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนที่จะปลูกพืชอย่างอื่นเลยเห็นว่าไผัมันค่อนข้างง่ายค่อนข้างง่ายจากการทํางานคือดินถ้ามันเป็นดินเปรี้ยวคือทําอะไรมันก็จะไม่งามอย่างส้มก็เป็นใบแก้วง่าย อย่างลูกกล้วยกล้วยหอมนี่ก็ลูกมันจะน้อยแล้วไม่ดกแล้วหวีก็จะน้อยพอของมันไม่ดีอ่ะพ่อค้าก็ไม่อยากได้ของนะทุกอย่างทำามาประมาณแปลงนี้ได้ประมาณ5ปีแล้วครับพี่เมื่อก่อนตอนทำตอนดินเปรี้ยวมันผลผลิตมันได้น้อยครับเวลาเรามันข้าวไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้นครับขึ้นได้ต้นจริงแต่มันก็ จะตายฮะยืนต้นตายฮะโอ้โหพี่ท้อมากฮะมันไม่เป็นอย่างที่ตรงความคัดหมายฮะคือว่านสินเราก็ต้องกู้ยืมมาและเก็บเกี่ยวทีมันไม่ได้อย่างที่เราตั้งเป้าไวพ้พี่บางครั้งก็บอกพ่อพอฮึไม่ไหวก็อยา่าโดยอย่างแรกนะครับพื้นที่ดินเปรี้ยวอะ่ะน้ําในพื้นที่ดินเปรี้ยวเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นกรด เวลาเราขุดสระแล้วความเปรี้ยวจะขึ้นมาเวลาเติมน้ำก็คือจะมีเหล็กออกไซด์ตัวเหล็กตัวนี้จะทำให้ให้น้ำเปรี้ยวซึ่งเราไม่สามารถเลี้ยงปลาได้นะครับก็คือมันจะเป็นปัญหาอย่างมากซึ่งการที่เราใช้เลี้ยงปลาเนี่ยถ้าเป็นปลาหนังอย่างพวกปลาดุกปลาสวายเขาจะเกิดแผลพอเกิดแผลปุ๊บราคาตกไม่โตไม่กินอาหารค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าสมัยก่อนเทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้วัสดุจะน้อย ในอดีตที่ผ่านมาจังหวัดนครนายกมีปัญหาน้ำท่วมฝนแรงและปัญหาดินเปรี้ยวครอบคลุมพื้นที่ประมาณ4,000ไร่หรือ1้11ของพื้นที่บ้านพริกมีพื้นที่ดินเปรี้ยวประมาณ20,000ไร่จนกระทั่งพุทธศักราช2,540พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มานาถะพิตรทรงเห็นปัญหา โครงการศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงเกิดขึ้นในที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาณนะตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเพื่อศึกษาทดลองหาวิธีทางธรรมชาติในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวและน้ำเปรี้ยวและศึกษาทดลองการทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่บนพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดโดยมีวิธีการจัดการดินและน้ำที่เหมาะสม ที่บรรณาลครนายกนั้นมีผู้มีจิตธาได้ถวายที่มาแล้วที่นั้นก็มีปัญหาติดมาด้วยคือดินเปรี้ยวก็แสดงวิธีการแก้ไขดินเปรี้ยวไปซะเลยนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับพื้นที่ที่เหลือถ้าหากเราทําสําเร็จก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาว,วเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยได้นำมาวิธีการของเรานั้นไปใช้ในพื้นที่พระท่านก็ได้เริ่มมีพระราชกระแสรับสั่งให้แบ่งพื้นที่เป็น3ส่วนด้วยกันนะครับ ก็แนวทางแกล้งดินเนี่ยของดาราธิวาสที่นั่นดินเป็นกรดมีแรก่กรรมฐานขึ้นมาก็ใช้วิธีการเดียวกันในห0บไร่แร่ลองเอาวิธีการที่ทำดาราธิวาสมาใช้ที่โดยคร่าวๆคือข,ขุดสองสระด้วยกันและให้เอาน้ำเนี่ยไปล้างชนบอกเราใช้วิธีการซักผ้าใช้เครื่องซักผ้านะครับซักเป่าน้ำก็ไปล้างดิน ให้ลงไปในบอ่อหนึ่งน้ำจืดขึ้นไปล้างดินอีกแล้วกลับไปที่บอ่อหนึ่งหมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งมันลดความเปรี้ยวลงและสามารถดําเนินการเกษตรได้อีกแปลหนึงให้ผสมผสานใช้น้ําล้างด้วยแล้วก็ใช้ปูนมานลองผสมผสานกันเพื่อเปรียบเทียบผสมแปลงนั้นจะแก้ไขปัญหาความเปรี้ยวได้อันไหนแบบดีกว่ากันแปลงที่สามนั้น ็นแหล่งฝึกอาชีพอะไรตะไรต่างๆนี่เข้าไประยะแรกนั้นอาจจะปลูกอะไรไม่ขึ้นเพราะความเปรี้ยมเยอะยังจัดอยู่ยังแรงอยู่รุนแรงอยู่แต่ว่าพอชะล้างไปได้สักพักหนึ่งดินก็มีคุณสภาพดีขึ้นความเปรี้ยวก็ลดลงพอลดลงเสร็จก็เริ่มทดลองปลูกพืชปลูกอะไรตะไลต่างๆกรมสเ็จประเพในระยะถัดมาก็บอกลองรอพืชอย่างอื่นไปลงด้วยนะครับแม้กระทั่งดอกไม้ แต่บริเวณนั้นอาจจะเอาดอกไม้มาขายอะไรแต่ละไมันขึ้นเร็วขึ้นเร็วตัดเร็วได้และไ,ไ,ได้เร็วคือสรุปว่าลองทดลองทุกอย่างนะครับตั้งแต่ข้าวบริโภคจกนกระทั่งดอกไม้ดอกไร่นะครับพืชอะไรสําเร็จก็บันทึกเอาไว้บันทึกเอาไว้นี่พอรอบๆข้างที่ลักษณะเขาดินเปรี้ยวเขาไม่รู้จะแก้ไงนั้นพอเขาเห็นแปลงอันนี้ตรงที่พะอโอท่านสั่งบอกว่าบางทีอย่าไปพูดชาวบ้านเขาบางทีเขาไม่เชื่อเราทําให้เขาดู นะครับทำให้เขาดูนั้นอย่างน้อยก็เล่นผ่านมาเอ๊ะมันไม่เคยปลูกกันเลยไ,ได้ทำไมแปลงนี้มันปลูกได้็เรถ้าสนใจแล้วันสนใจเราก็ให้ความรู้เลยนะครับเวลานี้ตัวบริเวณดังกล่าวนี้ก็หมุนเวียนเข้ามาหาความรู้พอได้ความรู้เสร็จก็นำไปใช้ในแปลงของตัวเอง พระโชคดีที่ได้เข้าฝ้าขท่านตอนท่านเสด็จไปที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาอินซอนเมื่อปีศหนึ่งผมก็ยืนส่งเสด็จแล้วท่านหันหน้ามาเจอผมท่านก็รับสั่งว่าฉันมีที่ดินเปรี้ยวอยู่ที่บรรนานนะเปรี้ยวมากเธอไปช่วยฉันหน่อยาเสด็จประทับรถจีน่างไปผมก็เลยต้องมานั่งทํางานตั้งแต่ปี4หนึ่งมาจนถึงทุกวันนี้ก็ <laughs> เหมือนการบ้านที่ท่านมอบให้ ดินเปี้ยวในจังหวัดนครนายกเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วละ่ะเป็นหลายร้อยปีแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดและก็จะพบมากในพื้นที่ราบลุ่มฝั่งทางด้านใต้ของจังหวัดนครนายกแต่นี่ดินเปรี้ยวเนี่ยเราจะสังเกตยังไงถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยสังเกตดูนี่จะเห็นว่าถ้าขุดลงไปลึกประมาณ50เซนจะพบจุดปะสีเหลืองฝั่งข้าว ภาษาทางวิชาการเรียกสารประกอบเจอรซไซเราแปลเป็นไทยว่าจุดปะสีเหลืองฝังข้าวมันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้อันที่สองกกกชอบขึ้นอันที่สามสังเกตน้ําน้ําที่ขุดจะใสไม่ตาตะกั่เลยสารกอบลูมิเนมเนี่ยในดินเปรี้ยวมันจะละลายเพราะว่าความกดของมันนึกภาพไหมน้ําขุนขเราใช้อะไรแกงสารสม้มสารส้มนี่คือสารประกอบอลูมิเนมนั่นเองมีอลูมิเนมละลายม,มากมันก็ทาให้น้าใสทําให้ ดินเหนียวตกตะกอนกลายเป็นน้ำใสดินเปรี้ยวนี่ปกติแล้วนี่ในอดีตที่ผ่านมานี่ก็ชาวบ้านนี่ก็พยายามใช้ทํานาแต่ว่าก็ไม่มีการแก้ไขอะไรมากดินเปรี้ยวเริ่มมีการพัฒนาเกิดขึ้นวิธีการแก้ไขสมัยในในอดีตที่ผ่านมาก็ใช้ปูนปูนที่ใช้ก็ส่วนใหญ่เป็นปูนมานนอกจากปูนไม้มีหลายอย่างเช่นพวกโดโลไม เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตกับแมกนีเซียมคาร์บอเนตหรือว่าหินปูนบดแล้วไอปูนขาวนี่เป็นปูนที่เราผสมกับซีเมนต์เพื่อทำสิ่งก่อสร้างจนกระทั่งพบโดยสรุปแล้วว่าการแก้ไขป,ปัญหาดินเปรี้ยวนี่มีกติกาอยู่4ข้อด้วยกันข้อหนึ่งใช้น้ำชาลางดินเปรี้ยวอันที่สองใช้ปูนอันนี้นก็เป็นการแก้โดยตรง อันที่3เราต้องรักษาระดับน้ำใต้ดินให้อยู่ประมาณระดับไมต่ต่ำกว่าเมตรเพื่อป้องกันไม่ให้ดินข้างล่างถูกอากาศปลดปล่อย,อยกดกระปฐานขึ้นมาอันที่4เพื่อทุนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเราต้องพยายามคัดพืชทนเปรี้ยวมาปลูกยกตัวอย่างเช่นข้าวอ่ะก็ปรากฏข้าวที่ทนเปรี้ยวได้คือข้าวหอมมะลิก็ขอ41ก็ขอส3ก็ขอ49และไรส์เบอร์รี่อันนี้ก็ ปลูก็ได้ผลดีมายืนต้นพืชผักสวนครัวอะไรตรงนี้มันต้องมีวิธีการไม่เหมือนทำนาทำนาน้ำขังได้ไม่เป็นไรแล้วมันต้องการน้ำขังด้วยนาจะไหมแต่ถ้ามันเป็นพืชพืชพวกเนี้ยต้องมีการยกร่องพระว่สสญญญาสมเจพผีหัวรายการที่9้าท่านทรง,ทรงบอกว่าดินเปรี้ยวต้องระวังนะยกร่องไม่ให้เอาดินข้างล่างขึ้นมาข้างบนในหลวงท่านสั่งไว้ไม่ให้เอาดินเลวมาทมําบนดินดีเพราะฉะนั้้้้นนนขขาางๆก็จะบดดววยยิเรี แต่ตรงกลางนี่เป็นดินหน้าดินเดิมที่เราดันขึ้นมาแล้วก็ปลูกต้นไม้ตรงกลางดินเปรี้ยวเราจะปลูกตรงกลางร่อง<ม>ไ,ไหมอันนี้ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นวิธีการที่พวกเราจะประยุกต์เสาท่านทรงคิดขึ้นมนาะและสิ่งที่จะทําได้อีกอันหนึ่งคือเรื่องดินเปรี้ยวเนี่ยคือทํารูปแบบทฤษฎีใหม่พูดถึงสภาพพื้นที่ของดินเปรี้ยวเนี่ยเหมาะในการท,ทําทฤษฎีใหม่เพราะวิธีราบลุ่ม สวัสดถขุดสาาได้มีน้ำขังนะนะอันนี้สำคัญละ่ะจุดที่เราอยูนตรงนี้เป็นจุดหนึ่งของแปลงที่หนึ่งซึ่งในหลวงรับสั่งว่าแปลงฟรี New Theory คือแปลงทฤษฎีใหม่เบื้องต้นถ้ารับสั่งให้ขุดสาสองสแล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ดัดแปลงหมดนั่นคือ ท่านให้ผลักหน้าดินออกไปกองวข้างๆแล้วดินที่ขุดจากก้นสระนี่เอามาวางซ้อนบนดินล่างแล้วก็ผลักหน้าดินที่เราเย้ายไป,ไปที่อื่นกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแปลงนี้ทั้งแปลงหน้าดินจะดําเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเราก็มีการทดลองหนึ่งมีการยกร่องปลูกไม้ผลโดยไม่ใช่ปูนแล้วเราก็ปลูกไม้ผลหลากหลายชนิดเช่นมะม่วงขนุนมรลัง น้อยนาแปลงนี้ได้ผลปีด้ดีเป็นพิเศษในขณะเดีวยวกันเราก็มีที่เหลืออยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งนั้นจิตแปลงด้านนั้นเป็นแปลงทดลองปลูกไม้โตเร็วโดยไม่ต้องมีการปรับปูนินไม่มีการอะไรทั้งสิ้นอันนี้เป็นรูปแปลงนาที่เราทาขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ปูนเหมือนกันแต่แช้น้ำชาร์ล้างมันก็ได้ข้าวตอนนี้ก็ได้ประมาณ50ตังต่อไร่ แล้วเลยไปชนูน้นเห็นไหมแล้วก็ทดลองปลูกพวกผักสวนกลัวโดยไม่ใช่ปูนเหมือนกันแต่ใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปราก็ว่าหลายอย่างขึ้นได้ดีราคาดีด้วยเช่นถั่วฝักยาวพลิกมะเขือข้าโพดไอ้นี่เมื่อแรกนี่ไม่ได้เลยผ่านไปสักห้าปีถึงจะได้ผลแต่ว่าไอ้พวกพืชผักนี่ก็จะได้ผลเพราะอย่างที่พูดะที่นี่นาดินมันดับหนา ขณะนี้เรามายืนอยู่แปลงทฤษฎีใหม่ซึ่งเราเรียกว่าแปลงที่สองรูปแบบทฤษฎีใหม่มีสามรูปแบบด้วยกันขนาดแตกต่างกัน6ไร่8ไร่และ10ไร่แต่ว่าสัดส่วนมีครบตามหลักเกณฑ์ก็จะเป็นสาะน้ำสามสิบนาข้าวสามไม้ผล3าและที่อยู่อาศัยส0 สัดส่วนของทฤษฎีใหม่เนี่ยปรับได้ตามความเหมาะสมอย่างที่นี่เราเลือก10ไร่เท่าเกษตรกรหนึ่งลายอีกลายมี8ไร่อีกลายมี6ไร่แต่ที่เราเราเรา,เราดูแล้วเนี่ยพื้นที่ดินเปื้อยอย่างเงี้ยสักแไร่มีหมอละ่ะสารถกินได้คอนเซ็ปต์ของมันมีองค์ประกอบครบเพื่อการยังชีพเช่นมีข้าวไว้กินหรือกินไว้ขายมีผลไม้ของล่างไม้ ซึ่งเหลือกินไว้ขายมีสระน้ำสาหรับเสริมน้ำถ้าขาดแคลนแล้วมีบ้านที่อยู่อาศัยแล้วรอบบ้านก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผ,ผักสวนครัวอันนี้คือคอนเซ็ปต์หมายความว่าไร่นาหนึ่ง,งไร่นามีองค์ประกอบครบหมดราษดอไม่อดตายอันนี้แหละคือหัวใจคือพวกน่าเงินทองไม่รู้ไหลออกไข้างนอกเรามีข้องหมูนี่นีน ร่ากายกาพ้นเมืองปกติแล้วดินเปรีย้ยวเนี่ยเขาจะใช้ทํานายอย่างเดียวไม่มีสวนผลไมา้ไม่มีไม่มีความหลากหลายไม่มีอะไรตรงนี้ทําให้เกิดความหลากหลายขึ้นมาชาวบ้านก็มาดูแล้วก็ถ้าชอบใจก็อาไปใช้ พอโครงการเริ่มเข้ามาความเริ่มมีการใช้ปูนเข้ามาเนี่ยการทรําเกษตรการทําประมงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสังเกตได้เดี๋ยวนี้ถ้าผ่านไปที่ไหนก็จะเห็นบอ่อปลากกเกษตรเขาจะใช้ความรู้องค์ความรู้ตัวเนี้ยมาช่วยปล่อยปลาอย่างสุดบ่อหนึ่งงานปล่อยปลาหมื่นหมื่นตัวเขาจะเหลือผลผลิตอยู่ได้ประมาณแค่ไม่เกิน 300- หรือ400โลแต่พอมาถึงปัจจุบันได้มีการปรับปรุงน้ําในการใช้วัสดุป,ปูนขึ้นมาเราสามารถเพิ่มผลผลิตได้จากพื้นที่เดียวกันปล่อยปลาเท่ากันอาจจะได้3-4ตัน ต่อครั้งต่อขอบที่เราเลี้ยงนะครับตัวนี้แล้วพอดีว่าได้ปูนถักโครงการครก็เลยเอามาใส่ชวน,นพอ่ขอขอทําเรื่องขอเขาว่ามาใส่ผลผลิตตอนยังไม่ได้ใส่ปูนไร่หนึ่งอยู่ประมาณ60ถังแล้วพอเวลาได้ปูนจากโครงการมาเอามาใส่ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ80-90บางครั้งก็อัดถึง1เกียนต่อไร่มันมีกําลังใจทําครับมันเป็นมันตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ครับ พอปรับสภาพดีนแล้วมันถึงจะงามผลผลิตมันจะทั้งดกทั้งดีกว่ามันจะงามเพกการากที่ดินเปี้ยวเยอะหวีหนึ่งจะมีลูกเยอะแล้วก็ลูกแล้วลูกกล้วยก็จะดกหลายหวีถ้าเราของเราสวยงามอะไรเงี้ยแม่ค้าเขาอยากได้เขาก็ตีราคาแพงให้เรามันก็ดีทุกอย่างนะครับผมเพราะทำอะไรมันก็ไม่ใครเป็นโรคเท่าไหร่ มีโครงการแนะนำแล้วก็เอาปูนมาให้อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็ให้มาใส่นะก็ลองใส่กันดูเพราะทุกคนก็ปฏิบัติ่างนี้ก็ดีขึ้นในในสภาวะน้ําหรืออะไรก็จะดีขึ้นกว่าจะปล่อยปลาได้อะไรได้หลายปีนะน่าจะสี่ห้าปีเนะที่ว่าจะทําอะไรขึ้นมาได้เนี่ยจากแปลงศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวโดยวิธีธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการใช้วัสดุปูนบนแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่สู่แปลงศึกษาทดลองที่ทำหน้าที่ต่อยอดพัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มในพื้นที่ดินเปรี้ยวเมื่อสมเด็จพระนิษิธาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชดำริให้ทดลองปลูกพืชน,น้ำเช่นกกซึ่งเป็นพืชที่สามารถเติบโตในพื้นที่ดินเปรี้ยวนำมาทอเป็นเสือกก รวมถึงปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อสร้างอาชีพและไรายได้ให้แก่เกษตรกรตอนนั้นท่านมาทรงวานเมื่อปีซีหนึ่งแล้วท่านบอกพื้นที่นี้น่าจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพราะท่านเห็นคลองสิบห้าเนี่ยปลูกไม้ดอกไม้ประดับเต็มเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งประมาณ30มสิบเปอร์เซ็นต์เราก็มายกลองปลูกไม้ดอกไม้ประดับส่วนใหญ่เราก็ไม่มีความหลากหลายมากจะเป็นเรื่องของ โกศลเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ตัดยอดขายที่เหลือก็เป็นพื้นที่นาทั้งหมดเนื้อที่ปลูกข้าวก็มีประมาณ20ไร่ได้นาเราก็ปลูกเอาไปหนขยายพันข้าวแล้วก็เหลือแล้วก็ขายข้าวลงสีอะไรเป็นต้น ันนี้โครงการศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวยังคงทำหน้าที่เป็นเหมือนโรงเรียนแห่งการพัฒนาให้แก่ประชาชนและเกษตรกรได้เข้ามาศึกษาหาความรู้และน้อมนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวตามพระราชดำริองค์ความรู้ที่ในหลวงรัชกาลที่9ได้พระราชทานไว้เพื่อนำไปใช้ในการทำเกษตรกรรมของตนเองรวมถึงถ่ายทอดพัฒนาส่งต่อเกิดเป็นความยั่งยืน งอกงามบนพื้นดินของประชาชนจนเรียกได้ว่านี่คือชัยชนะของการพัฒนาอย่างแท้จริงอันนี้เป็นจุดหนึ่งในการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งไดจากการที่พระองค์ท่านให้ทำงานทดลองศึกษาวิจัยโครงการแกล้งดินที่นาทวาร เป็นจุดที่เอาแนวความคิดต่างๆที่นั่นมาใช้ประยุกต์ที่นี่จนกระทั่งเ,เป็นรูปร่างขึ้นมาทวนนี้ความจริงแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ท่านมีผลึกขึ้นมาสอดคล้องกับโครงการที่ท่านตั้งใจไว้ก็คือจเจ้าน้าจาเขื่อนคุนด่านประการชนมาใช้ในการพัฒนาเปรี้ยวนะคนก็จะถามว่าอา้าวมีน้ํามีท่าแล้วจะพัฒนายัางไงอ่ะจะไปดูที่ไหนจะดูนาทิวาสก็ไม่ไหว ผมก็คิดในใจนะว่าท่านก็คงหวังให้ประชาชนหรือคนสนใจเรื่องดินเปรี้ยว,วยมาดูงานที่นี่แล้วผลงานไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่ตัวเองตอน,น,นแรกยากนะกว่ามันจะหายเปรี้ยวเนี่ยใช้เวลานะสองสามปีแรกนี่แย่เลยน้ำก็ยังเปรี้ยวดินก็ยังเปรี้ยวต้นไม้ที่ปลูกก็พูดง่ายไ,ไม่ค่อยงามเท่าไหร่พอความเปรี้ยวลดลงต้นไม้ก็เริ่มงอกงามขึ้น เจระญ่งทุกวันนี้ที่นา20ไร่ต้องทำกินในครอบครัวอีก4ชีวิตอยู่ได้ครับเปลี่ยนแปลงชีวิตไดค้คือจากเมื่อก่อนกินอดๆอยากก็พอมีกินขึ้นครั พอดินดีอ่ะทำอะไรมันก็ดีไปหมดอ่ะดินอะไรผักเผือกอะไรมันก็จะงามไปหมดทุกอย่างองค์ความรู้ที่ได้จากพ่อองค์ท่านนะครับก็คือเราได้ปรับเปลี่ยนชีวิตคือเกษตรกรได้ผลผลิตมากขึ้นเหมือนกันท,ทําทฤษฎีใหม่นะครับก็มีมีอยู่พออยู่พอกินนะครับที่เหลือเราก็ขาย แนวคิดของวงท่านนะครับก็เหมือนกับการให้เบ็ดตกปลาเพื่อที่เราจะได้ไปหามีปลากินมีของใช้มีพืชพันธุ์ที่ว่าพอทานในครอบครัวแล้วนะครับก็ที่เหลือเราก็จําหน่ายอยู่ในครอบครัวเป็นการทําเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่เดือดร้อนก็คือไม่ต้องไปดิ้นรนมีอาชีพนะครับมีไรายได้จากการทําอาชีพของเราเองไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น พราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนั้นคือสังคมแบบการเรียนรู้เนี่ยพระองค์ท่านเป็นต้นฉบับในเรื่องนี้จริงๆเลยนะครับเพราะว่าทุกโครงการไม่ใช่เข้าไปช่วยประชาชนเฉยๆแต่ทุกโครงการที่ไปเนี่ยจะเป็นแหล่งเป็นบทเรียนแล้วก็ต้องถอดบทเรียนให้ได้แล้วก็สามารถสอนชาวบ้านขยายผลต่อไปด้วยผมคิดว่าคุณค่าในส่วนนี้เราอาจจะไม่เห็นเป็นตัวเงินนะครับแต่ความจริงประโยชน์มาหาศาลเลยคิดดูสิครับถ้าเกิด มีสิบลายเข้ามาแล้วก็กลับไปทําสําเร็จในพื้นที่นะครับไปผลผลิตไปคูณได้สิบนะครับแต่เรามองไม่เห็นเพราะผลผลิตเป็นองชาวบ้านแล้วแต่การถ่ายทอดความรู้ออกไปเนี่ยผมคิดว่ามีค่ามหาศาลผลสุดท้ายเราชนะได้เอาชนะความเปรี้ยวได้นะนเอาชนะเร,นนเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้นะผลสุดท้ายการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็เกิดขึ้น လာပါတော့လာပါ